ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านทั้งท่านผู้ชมที่ดูรับชมเป็นประจำแล้วก็ท่านที่มาใหม่นะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีแอดมิน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีลูกศิษย์ใด ๆ นะครับ และที่สำคัญที่สุดคือผมจะไม่มีการทักทายติดต่อใครไปก่อน โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาดูไพ่กันในแบบ random นะ random เสี่ยงทายกันนะครับ ในหัวข้อที่ว่าใครแอบหวงคุณอยู่เงียบๆเขารักคุณมากเลยนะ น่าสนใจนะครับ วันนี้มาดูกันนะครับ การ random เสี่ยงทายนี้ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ และคำทำนายของผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่างไรก็ตามผมก็ทำนายโดยอ้างอิงจากตำราสากลนะครับ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะโอเคครับ เริ่มกันเลยนะทำใจสบายๆนะครับ ผมจะใช้ไพ่สองสำรับในการทำนายร่วมกันเพื่อความแม่นยำสูงสุดนะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะทำใจสบายๆให้สงบเป็นสมาธิระลึกถึงพระคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นะครับ นึกถึงสิ่งที่อยากทราบ นึกถึงคนที่รักไว้อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะ ใบแรกคุณจะได้อะไรวันนี้มาเปิดดวงชะตากันสิ โอ้โห ยินดีด้วย ราชาเหรียญ King of Pentacles วันนี้เปิดมาใบแรกอภิมหาเศรษฐีกันเลยทีเดียวเชียวราชาเหรียญความร่ำรวยมั่งคั่งมั่นคง ครบถ้วนทุกกระบวนความเรียกว่าสมบูรณ์แบบกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะเวลานี้นะครับใบแรกก็โดดเด่นขนาดนี้โชคดีแล้วรับไว้นะผมรับด้วยคนนะครับร่ำรวยเฮงปังไปด้วยกันนะและอย่างที่ย้ำเสมอว่าการดูดวงของเราเป็นการดูแบบสร้างสรรค์นะครับไม่งมงายเพราะฉะนั้นเมื่อดวงดีแล้วขอจงนำไปปฏิบัติในชีวิตจริงนะครับด้วยความไม่ประมาทใช้ความซื่อสัตย์สุจริตขยันขันแข็งและคุณจะมีโอกาสร่ำรวยไม่ได้แปลว่าดวงดีแล้วนั่งนั่งนอนนอนเฉยๆแล้วมันจะรวยพรุ่งนี้เลยไม่ใช่นะแบบนั้นมันก็โอเวอร์เกินไปนะเราอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงดวงดีแล้วไปกระทำคุณงามความดีถึงจะได้ดีนะครับโอเคไปกันต่อนะครับแล้วก็ สุดยอดใบแรกก็ดีดีราชาเหรียญ King of Pentacles ไม่ได้ออกกันง่ายๆไม่ได้ออกกันบ่อยๆแถมออกเป็นใบแรกขนาดนี้ใบถัดไปจะเป็นอะไรก็ไม่น่าห่วงไม่น่ากังวลสักเท่าไหร่แล้ว โหเด็กถือไม้เท้า Page of Wands คนที่คิดถึงคุณมีโอกาสเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือตัวคุณเองนั่นแหละที่เป็นธาตุไฟแล้วก็มีความอายุน้อยกว่าจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งคุณก็ได้สลับฝั่งกันได้มีความแตกต่างกันในเรื่องวัยเรื่องอายุแน่นอนนะครับมีความสัมพันธ์กับเด็กน้อยเด็กน้อยไม่ใช่เด็กเล็กนะหมายถึงคนที่อายุน้อยกว่ากันสัก5ปีขึ้นไปอะไรแบบนี้ หรืออาจจะต่างกันเป็น10ปีเป็นไปได้และมีแนวโน้มเกี่ยวข้องกันมาจากด้านการงานโดดเด่นนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อสิใครที่คิดถึงคุณอยู่แอบหวงคุณอยู่เงียบๆเขารักคุณมากเลยนะ โอ้จริงๆด้วยแอบเหงาคนนี้5ถ้วย Five of Cups พลังงาน Five of Cups 5ถ้วยนี้ผมมองว่าเป็นฝั่งเขาเขามองคุณอยู่จากที่ไกลๆไม่ว่าจะไกลมากไกลน้อยก็แล้วแต่ด้วยความเหงาห่วงกังวลคิดถึงอยากจะมาเจออยากจะมาคุยแต่ก็ทำไม่ได้ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดๆคุณงอนกันอยู่หรือเปล่าผิดใจกันอยู่หรือเปล่าหรือแม้แต่ไม่ได้มีการผิดใจใดๆแต่มีภารกิจส่วนตัวที่จำเป็นต้องแยกย้ายกันไปก่อนฝั่งคุณอาจจะมีคนคบหาอยู่หรือฝั่งเขาอาจจะมีคนคบหาอยู่อันนี้ไม่ใช่รักสามเศร้าไม่ใช่ third party แต่หมายความว่าบางทีเป็นการเกรงใจซึ่งกันและกันต่างคนต่างคิดว่าอีกฝ่ายมีแฟนแล้วอะไรแบบนี้ทั้งที่จริงๆไม่มีเป็นไปได้ความคิดกังวลไปเองแอบหวงแอบห่วงไปเองเป็นไปได้นะครับประมาณนี้ดูกันต่อสิ ขอไพ่ขยายเพิ่มเติมหน่อยคนคนนี้คือใครทำอะไรอยู่ที่ไหนอย่างไรThe Fool โสดกันทั้งคู่นั่นแหละ ทั้งคุณและเขาต่างโสดตามพลังงานนี้นะครับถ้าคุณที่ไม่โสดได้มาดูคลิปนี้ทำนายอีกอย่างหนึ่งได้ว่าคุณมีจิตใจอิสระนะเป็นคนที่มีจิตอิสระต่อให้คนที่มีคู่มาดูคลิปนี้คุณเป็นคนที่จิตอิสระมีความสุขละลาได้ด้วยตัวเองประมาณนี้แล้วมีคู่ก็มีความสุขด้วยแต่พลังงานโดดเด่นไปที่คนโสดคนอิสระละลาชีวิตมีความสุขดีแบบนี้ทั้งคุณและเขาต่างโสดเพียงแต่ว่าอาจจะคิดกันไปเองว่าอีกฝ่ายน่าจะมีคู่แล้วแบบนี้จึงเกรงใจไม่กล้ามายุ่งกันแน่ๆเลยพลังงานมาทรงนี้ เขาเรียกว่าเป็นจังหวะเกรงใจ อยากมาจีบอยากมาสานสัมพันธ์แต่คิดว่าคุณคงมีแฟนแล้วนะอะไรแบบนี้ คิดเองเออเองอย่าเพิ่งไปว่าเขานะอันนี้เราดูตามดวงชะตาพื้นฐานที่ควรจะเป็นไปได้ จากหน้าไพ่จากการเสี่ยงทายชัดเจน2เหรียญ Two of Pentacles ทั้งคุณและเขาตอนนี้ยังไม่มีเวลาคิดเรื่องความสัมพันธ์สักเท่าไหร่เวลาส่วนใหญ่ของคุณและเขาต่างหมดไปกับการทำงานการใช้ชีวิตส่วนตัวการ balance จัดการสมดุลชีวิตต่างๆการหาเงินหมุนเงินบางท่านมีหนี้มีสินก็ต้องหมุนเวียนเงินทองเพื่อชำระหนี้สินหรือหาทางเอาตัวรอดผ่านสถานการณ์ช่วงนี้ไปก่อนท่านที่ไม่ได้มีหนี้สินเราก็ทำนายว่าคุณก็ใช้ชีวิตตามปกติมีรายรับรายจ่ายตามปกติโดดเด่นตามความเป็นไพ่2เหรียญที่ทายด้านการเงินส่วนความหมายเพิ่มเติมของ2เหรียญที่ไม่เกี่ยวกับการเงินคือตอนนี้คุณกำลัง balance ชีวิตจัดสมดุลชีวิตอย่างดีเป็นไปได้อย่างค่อนข้างปกติสุขดีนะครับปัญหาใหญ่ๆไม่ค่อยมีหากจะมีปัญหาใดๆตอนนี้มักเป็นปัญหาทางใจที่เกิดจากความกังวลอนาคตว่าเฮ้ยพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเดือนหน้าจะเป็นยังไงจะเอาตัวรอดได้ไหมอะไรแบบนี้มากกว่ากังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดนะครับระวังความคิดสักนิดนะครับโอเคไปกันต่อนะแล้วก็ The High Priestess สบายใจได้ ทั้งคุณและเขาต่างเป็นคนมีเสน่ห์เรียกว่าเป็นที่ยอมรับนับถือของคนทั่วไปนะครับ ใช้เสน่ห์ใช้ความสามารถให้เกิดประโยชน์สูงสุด คุณเองโดยเฉพาะตัวคุณเองโฟกัสที่ตัวคุณก่อน ตอนนี้คุณมีความสามารถอะไรหยิบออกมาใช้ให้เต็มที่ มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งมั่นคงมากขึ้นยิ่งกว่านี้อย่าลืมราชาเหรียญใบแรกนะครับ ดวงดีมาขนาดนี้ต้องรีบตักตวงขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตทำอะไรได้ทำมีความสามารถใดๆเอาออกมาใช้ให้เต็มที่คุณจะเจริญก้าวหน้าอย่างสูงสุด ฝั่งเขาก็เช่นกันประมาณนี้เลยโอเคไปกันต่อนะครับ มาลุ้นไปด้วยกัน แนะนำให้ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้ามนะครับ เพราะการเสี่ยงทายสดๆแบบนี้ไพ่ที่ดีงามสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ถ้ากดข้ามเดี๋ยวพลาดของดีไม่รู้ด้วยนะ <laughs> ดูให้ตลอดนะครับ อย่ากดข้ามนะ นี่10ไม้เท้า Ten of Wands เจริญก้าวหน้าจากการทำงานจริงๆ วันนี้อย่าลืมนะครับ ราชาเหรียญใบแรก King of Pentacles มี 10 ไม้เท้า ร่ำรวยจากการทำงาน ประกอบธุรกิจเหมาะสม ยิ่งเหนื่อยยิ่งดี ยิ่งเหนื่อยเงินยิ่งเข้า ถ้าอยู่เฉยๆเงินไม่เข้า ประมาณนี้ทำนายกันตามตรง ดวงโชคลาภยังไม่ปรากฏ ต้องขยันขันแข็งต้องทำงานจึงจะดีเหนื่อยแล้วดีนั่นแหละ ไม่มีใครไม่เหนื่อย แต่เหนื่อยแล้วดีเอาไหมล่ะเหนื่อยแล้วรวยนะ โอ้โหเด็กถือถ้วย Page of Cups คนนี้มีความเป็นพลังงานคนอ่อนวัยจริงๆ คนที่เด็กกว่าจริงๆ ออกมาตอกย้ำการันตีเพิ่มเติมว่าเขามีใจให้คุณอยู่แต่เขายังไม่กล้า เขายังรีรีรอรอดูทีท่าคุณอยู่ว่าคุณจะเอายังไงต่อไปกับชีวิต หรือคุณจะเปิดช่องทางให้เขาเข้าหาได้ไหม บางคนอาจจะมีการเกรงใจกันดังกล่าวนะครับ คิดเอาเองว่าอีกฝ่ายน่าจะไม่ว่างมั้งยุ่งอยู่มั้งมีแฟนแล้วมั้งอะไรแบบนี้ทำให้ไม่กล้ายุ่งกัน ไม่ต้องไปตำหนิเขานะครับ เหตุการณ์แบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้ โอ้โห The Sun โอ้ไม่ต้องอธิบายกันเยอะใบนี้ The Sun ไพ่พระอาทิตย์ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ยิปซีทาโร่สากล ใบนี้ออกมาหายห่วงละ ไม่ว่าใบอื่นจะมีใบใดออกมาใบนี้ครอบคลุมไว้หมดแล้วนะครับ เรียกว่าคุณได้รับความคุ้มครองจากไพ่ The Sun ตามความเชื่อตามตำราสากลนับจากนี้ไปอะไรก็แล้วแต่ไม่เฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์ ไม่เฉพาะเรื่องที่เรากล่าวถึงหัวข้อวันนี้ ทุกๆเรื่องที่คุณดำริริเริ่มสร้างสรรค์ใดๆก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จสูงสุด ย้ำอีกครั้งวันนี้ใบแรกคือราชาเหรียญ King of Pentacles และมี The Sun รวยเฮงปังแน่นอนรับไว้เลยนะครับ ผมรับด้วยคนโชคดีไปด้วยกันร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ ประมาณนี้ซื่อสัตย์สุจริตขยันขันแข็งรวยแน่นอนอย่านั่งนั่งนอนนอนเฉยๆนะครับ อย่านิ่งนอนใจดวงดีแล้วนะ ตั้งใจทำงานทำมาหากินให้เต็มที่อยู่ในความซื่อสัตย์สุจริตรวยแน่นอน ไปกันต่อ The Sun มานิชโยได้ละ เราลุ้นอยู่หลายคลิปละ The Sun ไม่ได้ออกกันง่ายๆ ไม่ได้ออกกันบ่อยๆ ออกมาแปลว่าดวงดีแน่นอน แต่สิ่งดีงามจะเกิดขึ้นจริงแค่ไหนอยู่ที่การกระทำด้วย เราดูดวงอย่างสร้างสรรค์ไม่งมงายนะครับ ดวงดีแล้วลุกไปทำความดีด่วนเลยนะ โอ้โห9เหรียญNine of Pentacles ใบนี้ก็ร่ำรวย มีทั้งราชาเหรียญทั้ง The Sun ทั้ง9เหรียญ เงินทองไหลมาเทมา ท่านที่มีปัญหาการเงินจะฟื้นจะลืมตาอ้าปากได้มีหนทางในการฟื้นฟูฟื้นตัว คนที่มีความสุขสบายดีไม่ได้มีหนี้สินประการใดจะมีเงินทองมากเพิ่มขึ้น หรือทำนายอีกอย่างได้ว่า การจับจ่ายใช้สอยของคุณจะลื่นคล่องดี เงินเข้าเงินออกรายรับรายจ่าย balance สมดุลดีประมาณนี้ เรียกว่าไม่มีการติดลบใดๆเผลอบางท่านที่คิดจะเก็บเงินออมเงินจะสามารถเก็บเงินได้นะครับ สร้างฐานะได้แบบนี้เรียกว่าชีวิตคุณจะมีความค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมนะ9เหรียญมาขนาดนี้บางทีบางคนมีเงินเยอะแล้วแต่อาจจะยังอยากได้เพิ่มอีกไม่เป็นไรก็ขยันขันแข็งหากันไปตามความเหมาะสมได้ประมาณนี้นะครับ ราชาเหรียญ The Sun 9เหรียญไม่ธรรมดารวยเฮงปังไปด้วยกันและโชคดีวันนี้ ดวงดีละหยิบจับอะไรก็มือขึ้นนะครับทำเลยนะ ดวงดีแล้วรีบทำความดีเลยนะครับ แล้วก็ อุ้ย7เหรียญนี่ก็ไม่ธรรมดา7เหรียญเป็นไพ่ที่ดีสำหรับท่านที่อยากมีกิจการส่วนตัว อยากริเริ่มทำอะไรเป็นของตัวเอง คนที่ทำงานประจำอยู่หากกำลังลังเลอยู่ว่าจะออกมาทำกิจการส่วนตัวดีไหม สามารถทำได้เลย แต่คุณต้องมีความพร้อมระดับหนึ่งนะครับ หมายความว่ามีเงินพอที่จะสำรองไว้ใช้ 3 เดือน 6 เดือนอะไรแบบนี้โดยไม่ลำบาก หรือมีสถานที่ประกอบการ อาจจะมีครอบครัว support หรือมีหุ้นส่วนที่ไว้ใจได้อะไรแบบนี้ ดูความพร้อมในระดับหนึ่งไม่ต้องรอให้พร้อม 100% ถ้ารอพร้อม 100% จะไม่ได้ทำสักทีคุณสามารถเริ่มต้นกิจการส่วนตัวของคุณได้ แต่ถ้าคุณบอกว่าความพร้อมไม่ค่อยมี แต่ก็ยังอยากทำกิจการส่วนตัวด้วยสามารถทำได้ไหมทำได้ แต่ก็อยากให้รักษางานประจำไว้ก่อน กรณีท่านที่มีงานประจำอาจจะทำงานส่วนตัวควบคู่กันไปในวันหยุดในเวลาว่างแบบนี้นะครับ แล้วลองดูทิศทางซิว่ามันไปได้ดีแค่ไหน รายได้เลี้ยงตัวรอดไหมอะไรก็ค่อยว่ากันไป ถ้างานเสริมรายได้ดีเมื่อไหร่ค่อยขยับขยายเพิ่มเติมได้ในภายภาคหน้านะครับ ส่วนท่านที่ไม่ได้ทำงานประจำกำลังทำงานอิสระอยู่แล้วค้าขายอยู่แล้วเป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้วใบนี้ทำนายว่ารุ่งเรืองแน่นอนประมาณนี้ไปกันต่อนะครับ ดีจริงๆวันนี้ เห็นหน้าไพ่วันนี้แล้วชื่นใจมากๆเลย ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อไม่ทันขาดคำพูดไม่ผิดปาก The Magician ไพ่ใบนี้ตัวแทนของความมหัศจรรย์ปาฏิหาริย์โชคดีแบบฟลุกๆเป็นไพ่หมอดูไพ่ครูอาจารย์ไพ่นักปราชญ์ความหมายโดยตรงเลยคืออะไรที่ได้มาอย่างง่ายดายราวปาฏิหาริย์ความสำเร็จราเกินคาดนะความสำเร็จราวปาฏิหาริย์ความสำเร็จเกินคาด โชคดีแบบฟลุกๆก็ได้เช่นกัน ท่านที่ชอบการเสี่ยงโชคโชคเริ่มมาแล้วนะครับ สามารถเสี่ยงโชคได้นะครับ แต่เน้นย้ำว่าเสี่ยงโชคแต่พอประมาณนะ แล้วก็เสี่ยงโชคสิ่งที่ถูกต้อง เช่นสลากลอตเตอรี่ สลากธนาคารอะไรแบบนี้เป็นการเสี่ยงโชคที่ถูกต้องถูกกฎหมายอะไรแบบนี้จะดีเป็นพิเศษ ส่วนอะไรเทาๆดำๆเราไม่แนะนำนะครับนะมันเสี่ยงเกินไป นะครับยึดความถูกต้องเป็นหลักแล้วดีรวยแน่นอน นะแล้วก็ โชคดีวันนี้ ดวงดีไปด้วยกัน <laughs> โอ้โหอัศวินดาบ Knight of Swords คนนี้ที่กล่าวถึงตอนแรกที่ว่าเขาแอบหวงคุณอยู่เงียบๆเขาอยากมาหาคุณใจจะขาดแต่ยังมาไม่ได้ ไม่ว่าติดเหตุปัจจัยใดก็แล้วแต่ระยะห่างทางไกลหรือความเกรงใจดังกล่าวนะครับ ยังคงไม่ทิ้งประเด็นนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหน มีคนแอบหวงคุณอยู่เงียบๆแน่นอน และเขาคนนี้ใจร้อนอยากมาหาคุณด้วยมาดูกันสิ ดวงดีด้านอื่นและดวงความสัมพันธ์จะดีไหมThe Sun ราชาเหรียญ9เหรียญ7เหรียญ Magician ดวงด้านอื่นดีงามมากๆ แล้วความสัมพันธ์จะดีตามหรือไม่ โอ้โห ความสัมพันธ์ยังคงนิ่งๆนะ ถ้าด้านความสัมพันธ์ผมมองว่ายังนิ่งๆ The Hermit ไพ่ฤาษีผมมองว่าคุณดวงดีด้านอื่นแล้ว ควรใช้เวลาส่วนตัวในการตักตวงสิ่งดีๆ ให้ตัวเองและครอบครัวทำหน้าที่ให้ดีที่สุดยึดมั่นความถูกต้องทำความดี เมื่อมีกินเหลือกินเหลือใช้ก็เผื่อแผ่คนอื่นบ้างตามความเหมาะสมอะไรแบบนี้ จะบริจาคจะทำบุญอะไรตามศรัทธาก็สามารถทำได้ เป็นช่วงที่ดีของการอยู่สงบๆนะครับ รวมไปถึงบางท่านถ้าต้องการปฏิบัติธรรมสามารถทำได้นะและการปฏิบัติธรรมนี่ผมย้ำเสมอว่าไม่จำเป็นต้องเคร่งครัดขนาดไปทำที่วัดหรือสถานปฏิบัติธรรมแบบเคร่งเครียด แต่ถ้าทำได้ก็อนุโมทนาด้วยนะ ถ้าใครทำได้ผมก็อนุโมทนาด้วย แต่ถ้าไม่สะดวกทำไม่ได้ สามารถปฏิบัติธรรมที่บ้านได้ การปฏิบัติธรรมธรรมะอยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจนะครับ อยู่ที่ใจใจสงบอยู่ที่ไหนก็สงบได้ ใช้ชีวิตให้สงบและจะยิ่งรุ่งเรือง ยิ่งใจสงบสมาธิสติปัญญาเกิด ยิ่งมีความคิดดีๆเกิดขึ้น เชียร์เลยนะใครคิดปฏิบัติธรรมคิด ฝึกสมาธิช่วงนี้สามารถทำดีทำได้เลยนะครับ แล้วก็ ดวงด้านอื่นดีและความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร โอ้ราชินีไม้เท้า Queen of Wands ใบนี้มาสบายใจได้ความหมายแรกการงานคุณจะก้าวหน้าอย่างที่สุดใครถือโปรเจกต์ใดๆทำงานกิจการงานใดงานของคุณจะเจริญก้าวหน้าอย่างดีงามคนทำงานอิสระจะได้รับการสนับสนุนอย่างดีลูกค้าชื่นชอบคู่ค้าชื่นชมหุ้นส่วนดีๆแบบนี้ส่วนคนทำงานประจำจะมีการเติบโตตามลำดับขั้นเจ้านายเอ็นดูเมตตาบริวารก็ไม่ดื้อไม่ซนอะไรแบบนี้งานการก้าวหน้าได้อย่างดีเลยนะครับไปกันต่อนะแล้วก็เดี๋ยวซันไว้ข้างบนดีกว่าแปะไว้ข้างบนเลยเห็นโอเคไปต่อ ใครแอบหวงคุณอยู่เงียบๆเขารักคุณมาก ความสัมพันธ์ก็ดีพอประมาณวันนี้ดวงไปเด่นด้านอื่นมากกว่าไม่เป็นไรเอางานเอาเงินก่อนเนาะ เดี๋ยวความสัมพันธ์ดีตามเองนี่ The Death คุณไม่ต้องกลัว Death วันนี้มีไพ่ The Sun คุ้มครองไว้แล้วมีราชาเหรียญสุดยอด Magician ด้วยนะ Death ออกมาผมตีความไปในทางที่ดีว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นกับคุณนะการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งหนึ่งไปสู่อีกสิ่งหนึ่งจบบางสิ่งเพื่อไปสู่อีกสิ่งหนึ่งบางท่านที่คิดจะออกมาทำงานส่วนตัวดังกล่าวไปแล้วเมื่อกี้สามารถทำได้การเปลี่ยนแปลงอาชีพเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงชีวิตแม้แต่เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์บางคนอาจจะได้ยกระดับความสัมพันธ์กับคู่ของตนนะครับคนที่มีคู่นะส่วนคนที่ไม่มีคู่ไพ่ Death นี่ไม่ธรรมดานะครับโสดอยู่ดีๆอาจจะมีคู่ปุบปับได้เลยนะอ้าวทายดีเพราะมี The Sun วันนี้นะครับอยู่ที่บริบทขององค์รวมของพลังงานแต่ละใบมารวมๆกันเราจะไม่ทำนายจากใบเดียวนะครับแล้วก็ สวยงามนี่ไงล่ะไม่ต้องกลัว Death เมื่อกี้เลย ย้ำว่าทั้ง The Sun ราชาเหรียญอะไรต่อมีอะไร Magician วันนี้แล้วยังตามด้วย8ไม้เท้า Eight of Wands ความก้าวหน้ามาแล้วว่ากันตามตำราสากลไม่ได้โม้ไม่ได้กล่าวเกินจริงตำราสากลว่าไว้คุณไปหาอ่านได้เลยนะครับ8ไม้เท้า Eight of Wands การพุ่งทะยานไปข้างหน้าความก้าวหน้าทั้งปวงประมาณนี้เสี่ยงทายได้ใบนี้แปลว่าความก้าวหน้ากำลังมาหรือกำลังเกิดขึ้นในบางท่านชีวิตกำลังจะก้าวหน้าในบางท่านชีวิตก้าวหน้าแล้วในบางท่านชีวิตก้าวหน้าไปมากแล้วตอนนี้กำลังพุ่งทะยานบางท่านมีชื่อเสียงได้ด้วยเป็นที่รู้จักได้ด้วยเงินทองคล่องมือได้ด้วยประมาณนี้ยินดีด้วยนะครับผมขอรับด้วย <laughs> โชคดีไปด้วยกัน ดีจริงๆพลังงานแบบวันนี้เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อนะครับ ดูให้ตลอดนะครับ ดูให้ตลอดอัศวินถ้วยโอ้ยคนที่หวงห่วงคุณแอบหวงคุณเขารักคุณมากจริงๆตามหัวข้อ เอางี้นะ ดวงด้านอื่นดีแล้วการงานการเงินเด่นชีวิตส่วนตัวเด่นเรื่องความสัมพันธ์นี่ให้คุณปล่อยวางสบายๆเดี๋ยวเขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณเขาจะมา take action กับคุณเองไม่ว่าจะเร็วจะช้าจะอะไรก็แล้วแต่คนคนนี้มีแนวโน้มอยากเข้าหาคุณใจจะขาดแอบหวงคุณแทบแย่แล้วตอนนี้เขากำลังพิจารณาความเหมาะสมอยู่ว่าจะเข้าหาคุณอย่างไรเมื่อไหร่หรือจะให้ใครเป็น คนกลางดีหรือไม่ประมาณนี้นะครับไม่ต้องไปซีเรียสมากมายเรื่องความสัมพันธ์เอางานเอาเงินก่อนย้ำ นะร่ำรวยมั่งคั่งหน้าที่การงานดีชีวิตดีเดี๋ยวความสัมพันธ์ดีเองแล้วคนนี้ไม่ทิ้งคุณแน่นอนเขาแอบหวงคุณขนาดนี้ เหลือแค่เขารอจังหวะเข้าหาคุณ ธาตุน้ำก็เด่นนะมีนกรกฎพิจิกอย่าลืมวันนี้ธาตุไฟเด่นธาตุน้ำเด่น ธาตุดินก็เด่น ธาตุลมยังไม่ปรากฏ แต่ก็ดูได้ทุกธาตุนะครับทุกธาตุทุกราศีนี่คือพลังงานรวมดูได้หมดนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสว่าจะต้องธาตุนั้นธาตุนี้ราศีนั้นราศีนี้การเสี่ยงทายแบบนี้ทุกคนดูได้แล้วก็ โอ้โหสี่ถ้วย Four of Cups เขากำลังลังเลว่าจะเอายังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ดีหรือเป็นฝั่งตัวคุณเองที่อาจจะช่างเลือกสักหน่อยนะครับเขารู้ดีว่าคุณเป็นคนช่างเลือกจึงทำให้เขาค่อนข้างเกรงและเกรงใจดังกล่าวไปแล้วในการจะเข้าหาคุณเขากำลังครุ่นคิดอย่างมากว่าจะทำสิ่งใดทำอะไรให้ถูกใจคุณผมเข้าใจแล้วเขายังรีรีรอรอไม่กล้ามาสักทีเพราะเขากลัวคุณจะไม่ชอบเขาโอ้เอ็นดู ไปกันต่อ พลังงานดีๆวันนี้ ในบางท่านบางคู่อาจจะเป็นพ่อแง่แม่งอนก็ได้แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตดูแล้ว เป็นเรื่องของความเกรงใจกันและก็ความกลัวกลัวกล้ากล้ามากกว่า นี่ เอางานเอาเงินก่อนความสัมพันธ์ค่อยว่ากัน1เหรียญ Ace of Pentacles โชคลาภมาแล้ว ใครชอบเสี่ยงโชคย้ำว่าเป็นการเสี่ยงโชคที่ถูกกฎหมายถูกต้องนะลอตเตอรี่สลากธนาคารอะไรก็แล้วแต่การเสี่ยงโชคที่ถูกต้อง เทาๆดำๆไม่เอานะไม่เชียร์นะแต่จะแล้วแต่คุณนะโชคดีกำลังมาโชคก้อนใหญ่จากฟากฟ้ากำลังมาความหมายที่1เสี่ยงโชคขึ้นมือขึ้นมีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่ความหมายที่2ถ้าไม่นับเรื่องเสี่ยงโชคก็แปลว่าคุณมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จากการทำงานวันนี้อย่าลืมราชาเหรียญย้ำอีกแล้วขออนุญาตเถอะนะราชาเหรียญ The Sun Magician แล้วมี1เหรียญโอกาสได้โชคลาภสูงมากไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคหรือโชคดีจากผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาการทำงานได้โปรเจกต์ใหม่ได้งานได้จับงานชิ้นโตหรือได้ลูกค้ารายใหญ่อะไรแบบนี้ดีงามทั้งนั้นและถ้าไม่มองด้านการเงิน1เหรียญนี่เป็นตัวแทนของโชคดีทุกประการก็ได้เช่นกันคิดหวังอะไรลองนึกขึ้นมาสัก1อย่าง2อย่างคุณมีโอกาสสมหวังนึกในใจไว้ได้เลยนะครับนะคาดหวังสิ่งใดอยู่มีโอกาสสำเร็จนะอธิษฐานเลยตามวาสนานะครับได้มากบ้างน้อยบ้างเร็วบ้างช้าบ้างตามวาสนาแต่ดวงดีขนาดนี้ถ้าคุณคิดดีทำดีมาโดยตลอดสำเร็จแน่นอนจะช้าจะเร็วค่อยว่ากันนะแล้วก็ โอ้โหสำเร็จแน่นอน2ไม้เท้า Two of Wands ว่ากันตามตำราสากล2ไม้เท้าความคาดหวังถึงความสำเร็จที่กำลังมาหรือบางท่านได้แล้วหรือการรอคอยสิ่งใดๆที่จะมาจากทางไกลข่าวดีทางไกลการติดต่อต่างประเทศก็เด่นลงทุนลงแรงสิ่งใดไว้ก็เด่นหว่านพืชหวังผลใดๆก็เด่นในทางที่ถูกต้องนะย้ำว่าในทางที่ถูกต้องคุณมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าได้งานของคุณมีโอกาสก้าวหน้าคนค้าคนขายต่างประเทศก็เด่นประมาณนี้นะครับเราทำนายกันโดยอิงตำราสากลนะครับนะ ความหมายต่างๆของไพ่ปรากฏชัดเจนอยู่ ไพ่ยิปซีมีมันนานแสนนานแล้วนะครับใครสนใจลองไปหาหนังสืออ่านได้นะแต่ผมไม่ได้รับสอนนะผมไม่ได้รับสอนนะครับโอเคไปกันต่อนะครับ โอ้โหอัศวินถ้วย double อัศวินถ้วย2ใบวันนี้ พลังงาน double ออกมาแล้ว อัศวินถ้วย2ใบ คนคนนี้แอบหวงคุณอยู่เงียบๆรักคุณมากหลงคุณมากจริงๆเพียงแต่เขาอาจจะยังไม่กล้า take action ใดๆพลังงานอัศวินถ้วยวันนี้นะนอกจากจะมีคนแอบหวงแอบรักคุณอยู่แล้วมันยังตีความเพิ่มเติมได้ว่าคุณจะได้กัลยาณมิตรที่ดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคนส่วนใหญ่รักคุณคนส่วนใหญ่เมตตาคุณคนส่วนใหญ่อยากเป็นเพื่อนคุณอยากเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณในแง่ดีรับไว้เลยนะครับ ไม่ธรรมดาอัศวินถ้วย double วันนี้มาดูกันต่อซิว่าจะมีไพ่ double ใดๆหรือไม่อย่างไร ในใจผมนี่แอบลุ้น The Sun double นะถ้าได้นี่เฮเลยนะแต่จะได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะ The Sun ออกมา1ใบก็ถือว่าดีมากแล้ว ถ้าใบที่2ออกมาอีกก็ถือว่าบุญเรามีบุญร่วมกันมาลุ้นกันนะครับอย่ากดข้ามนะไพ่ดีๆสามารถออกได้ตลอดเวลานะครับ โอ้โห6ดาบ Six of Swords ไพ่ดาบปกติเป็นไพ่อุปสรรคนะตามตำราว่าไว้เป็นไพ่อุปสรรคยกเว้น6ดาบ6ดาบคือระยะห่างทางไกลการคาดหวังถึงสิ่งที่อยู่ทางไกลถ้าคุณที่มี plan เดินทางไปค้าขายเดินทางไปทำธุรกิจหรือเดินทางศึกษาต่อหรือเดินทางเพื่อไปพบปะใครสักคนก็แล้วแต่ทำได้เลยมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองจากการเดินทางไกลนะครับหรือแม้แต่การรอให้คนทางไกลมาหาก็ได้โชคดีเช่นกันประมาณนี้ระยะห่างทางไกลให้โชคไม่ต้องกลัว6ดาบแล้วก็ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆการเสี่ยงทายวันนี้ไม่ธรรมดายิ้มได้ตั้งแต่ The Sun กับราชาเหรียญแล้ว Magician ด้วย โอ้โหราชินีดาบ Queen of Swords ผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์นะครับไพ่ใบนี้ ทำนายดีก่อนว่าผู้ใหญ่จะเมตตาคุณให้โอกาสคุณแต่ก็ต้องมีข้อติงเตือนนิดนึงนะราชินีดาบเขาจริงจังตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำดีได้ดีแต่ถ้าคุณทำผิดพลาดก็มีโอกาสโดนลงโทษเช่นกันอันนี้เราไม่อวยกันนะครับทำนายไปตามตรงแต่ผมเชื่อมั่นว่าคุณจะเอาตัวรอดได้และคุณมีฝีมือคุณมีความสามารถคุณอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาผู้ใหญ่เป็นคุณจะเอาตัวรอดได้และได้รับความเจริญรุ่งเรืองผู้ใหญ่เมตตาแน่นอน นะเอาจริงต่อให้ทำพลาดเล็กๆน้อยๆก็จะได้รับการอภัยแบบนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับผู้ใหญ่ยังให้โอกาสอยู่สบายใจได้แล้วก็ โอ้โหหนึ่งถ้วย ความสัมพันธ์ใหม่ๆ Ace of Cup Ace of Cup หนึ่งถ้วยความสัมพันธ์ใหม่ๆมาแล้วครับผมนะจะเป็นคนคนนี้หรือไม่ที่แอบหวงคุณอยู่เงียบๆหรือจะเป็นมิตรใหม่ได้อีกดวงคุณเจ้าเสน่ห์นะมีเสน่ห์ตั้งแต่แรกแล้วนะวันนี้นะ ดวงดีมีเสน่ห์หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมือขึ้นแถมดวงความสัมพันธ์ก็ดีหนึ่งถ้วยเนี่ยหนึ่งถ้วยเนี่ยความสัมพันธ์ใหม่ชัดๆใครอยากมีแฟนใครโสดอยากมีแฟนมีลุ้นนะครับไปชอบใครรักใครจีบใครมีโอกาสจีบติดหรืออยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเขาก็รัก อยู่เฉยๆจะมีคนมาจีบเลือกเอาเลยประมาณนี้หนึ่งถ้วยเจ้าเสน่ห์แน่นอนจะไม่เจ้าเสน่ห์ได้ยังไงคุณมีความสามารถขนาดนี้นะมีทุนเดิมดีมาขนาดนี้นะรูปร่างหน้าตา เป็นที่ถูกอกถูกใจของคนทั่วไปล่ะความสามารถใดๆก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ความหนึ่งถ้วยออกมาอธิบายตัวตนได้ดีว่าคุณเป็นที่รักของบุคคลทั่วไปและตามความเชื่อนะตามความเชื่อไม่เฉพาะเป็นที่รักของมนุษย์คุณเป็นที่รักของมนุษย์สัตว์วิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นต่างๆด้วยคุณอาจจะเป็นสายบุญสายมูทำบุญเป็นประจำหรือมูบางอย่างด้วยนะครับคุณเป็นที่รักของทุกสิ่งทุกอย่างทั้งมนุษย์สัตว์วิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประมาณนี้รับไว้เลยและความสัมพันธ์ใหม่ๆก็โดดเด่นนะ <laughs> พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆมาดูกันต่อ ลุ้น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 อยากได้ไพ่ double จะออกไม่ออกก็แล้วแต่วาสนาร่วมกันณเวลานี้ ดวงชะตาสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตามเวลาและจากการเสี่ยงทายนะครับ โห Hermit double มาแล้ว The Hermit Double จำได้ว่ามี Hermit ตอนแรกเดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ The Hermit Double วันนี้ ความสงบ2เท่าคำทำนายที่1คือถ้าคุณคิดจะหาความสงบใส่ตัวคุณสามารถทำได้ใครอยากปฏิบัติธรรมลุยเลย The Hermit Double 2ใบ confirm ว่าคุณสามารถปฏิบัติธรรมได้ทำแล้วดีทำแล้วรุ่งเรืองและความหมายที่2คือถ้าชีวิตคุณเคยวุ่นวายเคยปัญหาจุกจิกนี่นั่นนู่นคนแวดล้อมไม่ได้อย่างใจปัญหาจะคลี่คลายและได้รับความสงบกลับคืนมาอ้าวรับไว้เลยนะผมรับด้วย โอเคไปกันต่อนะครับ ไพ่ double ออกมาแล้วอยากได้ The Sun Double จะได้ไหมนะมาลุ้นกัน ได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นการเสี่ยงทาย ทำนายดวงณช่วงเวลานี้ณเวลานี้ ทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทั้งจากดวงชะตาและจากปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ไม่ต้องไปยึดติดมากมายดูเพลินๆเป็นแนวทาง ดูดวงอย่างสร้างสรรค์สร้างสรรค์จริงๆเด็กถ้วย double เมื่อกี้มีเด็กถ้วยใช่เด็กถ้วย double เขาคิดถึงคุณมากเขาแอบหวงคุณมากและคนคนนี้มีโอกาสเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆของคุณเอาไปกันต่อ ลุ้นไพ่ double กัน <laughs> หรือจะไพ่อื่นก็ได้ที่เป็นพลังงานดีๆแสนดีวันนี้ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ตลอดเวลา ไพ่ดีๆสามารถออกได้ตลอดเวลาอัศวินดาบ double ใช่ไหมใช่ อัศวินดาบ double คนนี้มาแน่มีโอกาสจะมารุกจีบคุณได้ด้วยในบางท่านนะครับลองไปสังเกตดูนะใครมาทำดีกับคุณเป็นพิเศษ ดูแสดงออกเกินเพื่อนน่ะผมเชื่อว่า sense คุณจะจับได้สัมผัสได้ ลองไปสังเกตดู โดนจีบแน่ๆมีหนึ่งถ้วยในวันนี้ความสัมพันธ์ใหม่ๆมาแล้ว คนใกล้ๆตัวเนี่ยแหละไม่ใกล้ไม่ไกลเนี่ยแหละ ราชินีถ้วยยินดีด้วยนะครับ Queen of Cups ความหมายหนึ่งนะ ในสายตาเขาคุณเป็นคนที่เลอค่ามากคุณดูสุภาพอ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลมากน่ารักมากไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดนี่คือพลังงานรวมส่วนความหมายที่2คนคนนี้แหละที่จะเป็นคนน่ารักมากๆหรือทั้งคุณและเขาต่างเป็นคนน่ารักซึ่งกันและกันถ้าได้คบกันนี่ perfect เลิศโอ้โหสุดยอดไปกันต่อนะครับพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆอธิษฐานเลยอยากได้อะไร <laughs> ดูสิ สมหวังแน่นอนวันนี้มี The Sun ตั้งแต่แรกแล้ว สมหวังแน่นอน โอ้โห ราชาเหรียญออกมาอีกแล้ว ราชาเหรียญ double ไม่ธรรมดาแล้ววันนี้ King of Pentacles 2 ใบ ไม่ธรรมดาความโชคดีร่ำรวยมหาศาลเป็น 2 เท่ารับไว้เลยนะครับ ผมรับด้วยคนรวยเฮงปังไปด้วยกันนะ รวยเฮงปังไปด้วยกัน และขออนุญาตย้ำอีกทีว่าดวงดีแล้วอย่าอยู่นิ่งเฉย ให้รีบไปทำคุณงามความดีนะครับ เราดูดวงไม่งมงายดูดวงแบบสร้างสรรค์ ใช้คำทำนายนี้เป็นแนวทางชีวิตที่เหลือคุณต้องไปทำเองนะ ดวงดีแล้วรีบทำดีเลยนะครับ โอเค ราชาเหรียญ double แล้วต้องเปิดเพิ่มอีกไหมเนี่ย สักใบเนาะอีกสักใบลองดูอีกสักใบ ดวงดีขนาดนี้ละ ใบต่อไปจะเป็นอะไรก็ไม่ต้องกังวลละ ลองดูอีกสักใบ โอ้โห The Star ชื่อเสียงเงินทองลาภยศสรรเสริญความเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์มาแล้ว ไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้วจบสรุปด้วยใบนี้เลย ชีวิตคุณวันนี้ณเวลานี้จากการเสี่ยงทายครั้งนี้ตามความเชื่อ คุณจะมีความสำเร็จอย่างดีงามทั้งการเงินการงานชีวิตส่วนตัวความรักความสัมพันธ์ดีดีแทบทุกเรื่องเลยระวังอย่างเดียวเรื่องความกังวลที่คุณอาจจะคิดล่วงหน้าไปเอง นอกนั้นดีหมดใช้ชีวิตไปตามปกติดวงดีแล้วทำคุณงามความดี คุณมีโอกาสร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งมีชื่อเสียงเงินทองพร้อมเลยนะครับ มากน้อยแล้วแต่วาสนาและความขยันนะครับ ย้ำเลยว่าดูดวงอย่างสร้างสรรค์อย่างงมงาย เอาคำทำนายนี้ไปใช้ประยุกต์เป็นแนวทางชีวิต โอเค ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ